สบายดีพี่น้องเบอร์สุภูสุพนพอกันเนาะครับประวันไปหน่อย ตอนนี้เริ่มละเริ่มมุ่งแล้วพี่น้องเอ้ยหลังคาขึ้นมาเอาขึ้นแล้ว เริ่ม จนส่วนหนึ่งก็เก็บ ความละเอียดของแต่ละหมองแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ สิได้มุ่งพี่น้องได้พี่น้องขึ้นแล้วได้พี่น้อง
เออนี่ แล้วสกันขอบเต็ม
อ่ะแล้ว
เออ
ไปเดี๋ยว
ฮะ
แล้วเลย สบายดีพี่น้อง
ขึ้นแล้วสัน
นั่นแหละเขาว่าสิมาเบิ่งว่าเอาขึ้นจังไดเนาะอันย่านว่ามันหัก
ก็ มาขึ้นเมื่อกี้นี่ นั่นแหละพี่น้อง
ต่อเลยต่อต่อเลย
เขาบิดแล้วเอาใหม่เลยข่อยว่า
แล้วเราสั่งแล้วเหมือนเนาะ
เออเก็บแต่ดึงขึ้นเลย
เออ เนี่ยมองเสาที่เขาต่อพี่น้อง
แม่เนาะ
ต่อเสาไอ้คนนี้ มองต่อเสา ต่อเรียบร้อยเสาพี่น้องเลย อันแผ่นข้างหน้าเป็นแผ่นไงกันความร้อนพี่น้อง ติดกันความร้อนกัน ติดกันความร้อนนั่นพี่น้อง นี่ก็เป็นไม้ป่านลมพี่น้อง ไม้สลาดป่านลม
เด็ด
คือสุบเสาพี่น้อง
ยกขึ้นเนาะ ทุบเป็นปอกลงสินะ อ่ะข้างนี้เอง เบื้องนี้ เบื้องนี้เออ ทุบเป็นปอกลงเออ
ทางนี้พอดีเลยหลังคาพอดีกับ ดินได้พี่น้อง
แล้วก็พี่ยื่นให้ ของเวียดดีกว่าของไทย
ตัวไหน ราคาสำคัญได้ล่ะ ราคา100 บาทที่กัน
100 บาทมันจับน้อยไอ้100 บาทมันจับใหญ่
เด้ จักลูกซะนะ
ได้ต้องจับสองคน
พลอยบ่
ปล่อยเลยนะ
โอ้ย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 
มันลืมนะ
เอาขึ้นเทอละสองดิ
เอาขึ้นไปก่อน
ฮะบ่ขึ้นเอาขึ้นเทอละสองมันจังแข็งน่ะ
เอาขึ้นไปก่อน
มันเป็นว่าเครื่องอยู่ปะ
แผ่นร้อยเท่าไหร่ก็150
ไปทันทีเลย
เสาหรอก
อันนี้พอเขาโยกก็สิหักอ่ะ แล้วใส่ปาดร่มไปหน่อยเลย ปาดร่มกับสีเดียวสีเดียวกับหลังคาพี่น้องเลย
แม่มึงไปตั้งดีกว่า
เสาสุดท้ายแล้วนะ นั่งอีกเสาหนึ่งเนาะ ยังไม่หน่อย
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวนั่งนุชก็สิเมื่อก่อนนะ โอ้ย
จำกุ้ง
มันจะกลับไปพี่น้อง
ถ้าน้องลุงมา
โอ้ยกินขนมได้ลูก
จะซื้อน้ำกับอะไร
สบายดีพี่น้อง
พาน้องมาได้ไส
ซื้อขนม
ซื้อขนมอ๋อ น้องนุชก็สิได้
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นสิได้ล่า
เสได็กลับบ้านเดี๋ยวจ้าพี่น้องเดิน กลับบ้านพาลูกมาเขาเฮียนก่อนแล้วพี่น้องแม่น
มื้อเพิ่นเข้าโรงเรียนเด้อพี่น้องเอ้ย
สิได้กลับป้าก่อนเห็นลูก
แต่ว่าสิอยู่นำพระวันดนๆเนี่ยฮะ บ่
น้องลุง
ของน้องนุ่ง แต่ว่าสิอยู่กับพระวันดนๆที่หน้าใหม่เนาะวันเสาร์วันศุกร์บ่ได้เนาะ นั่นน่ะว่ะ เออสุขดีสุขอยู่คิดฮอดเด้อหอมบัดเด้อ
เมื่อเขา โรงเรียน
มาเขาเฮียน
เบือนเพิ่นเขาโรงเรียนเด้อพี่น้องเอ้ยโอเค
ใช้เสื้อกันยาวเจ้าเด้
ไกลละไกลละพี่น้องเอ้ย ได้พี่น้อง ถ่ายจากข้างมุมข้างขึ้นพระวันพี่น้องเอ้ย พอดีเลย พอดีหลังคามาจูเลยพี่น้องเอ้ย นะหลังคา ห่างกันประมาณ50แหละห่างจากหัวพี่น้อง นะห่างจากหัวประมาณก็สิจอมองนี่ จอมองทางเดินทางยางขามไป เวลาผมอยู่ก็สิปิดประตูบ้านถาวรประตูหัวถาวรก็สิย่างเขาย่างออกเบิ่งให้เพิ่น
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง สิส่งน้องลุงกลับไปก่อนเลยพี่น้องเลยกลับสาว นุก
ลงกับ
ให้เพิ่นเมื่อก่อนจะเข้าโรงเรียน ส่วน
อ้นก็ยังอยู่ต่อ
อ้นก็สิอยู่ต่อเบิ่งจนสร้างเฮ็ดมุงเสร็จแล้วเสร็จสัดเบิดพุ่นแหละจังสิเมื่อน้ำหลัง ให้น้องสาวเมื่อก่อนขี่รถโดยสารเมื่อ
ว่านั่งนุกมันก็คิดฮอดว่าแพน
น่ะ โอ้ยหัวใจเถอะน้อง
แล้ว
<laughs> อ๋อถึงใจดิ
กินฮอดอะไร
โอ้ยคิดฮอดผัวแล้วถึงพามาหาผัวเนาะ
กินฮอดผัวกินฮอดไผเนาะ
หลายมือเลยเพิ่นว่า
เนี่ยมันได้
บ่เห็นหน้ากันน่ะนะพี่น้อง
โอ้ยเห็นอยู่เห็นว่ากันเนาะ
ตัวหากันซุมื้อ
คันโทรหามาเลยค่ะบ่เปิดกล้องบ่แล้ว
สิเมื่อเพิ่นก็สิเมื่อขี่หยังก็
บ่เปิดกล้องขี่รถ
รถตู้
ขี่
รถตู้
รถเมล์
รถตู้เนาะ
รถเมล์
ลงไปรับ
รถตู้
เมื่อ
หน้าบ้านเฮา
บ่ได้ลงหน้าบ้านเนาะ
เจ้าได้จ้ะ
หืม อืม
เพิ่นว่าจะได้เกาะ
คิดฮอดอีแม่อยู่บ่
อยากให้แม่เมื่อนำ
เพื่อนบ่ทันแล้วเมื่อจะได้ลูก
แม่เมื่อน้ำหลัง
เพื่อนแล้วก็ลูก แม่อยู่เบิ่งก่อน
มารอบนี้เลยไปนอนอยู่กองไต่เฮือนอยู่นั่นแหละเนี่ย
อืม
เพราะแต่ว่าจะเอาเปไปนอนเย็นกลางเว้นเนี่ย
อืม
ขอนอนหน่อยเด้อ
<laughs> ขอนอนในเด้อกำลังเฮือนนั่นเด้อ
ได้เงินใหม่นะ
เนี่ยเฮือนเพิ่นงามเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ยินบ่ได้ยินบ่ป้าน้อยเว้านะ ขอนอนในเด้อว่าซั่น
เท่าน้อย
อืมของ
ยินบ่
มีข่าวน้อย
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า
ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากส่องเด้อส่อง
ฝากซ่อง
น้องนัดพวัน
น้องนัดพ่อหวันแม่น้อย แล้วก็พ่อหวัน PKS ในเด้อจ้า
น้องลุงคนน่ารักจ้า
น้องลุงคนน่ารักด้วย
บ่าวแฟนสาวนกเด้อจ้า
บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย